แค่น้ำเปล่ากินวันละ 6-8 แก้วไม่ได้ ระวังชีวิตจะไม่ได้มีโอกาสได้กินเหมือนคนที่เขาต้องฟอกไต คลิปนี้ให้จบจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วกินน้ำวันหนึ่งเนี่ยน้อยมากๆเลย คนที่เขาฟอกไตไตเนี่ยมันหยุดทำงานแล้ว คนที่เขาฟอกเขาเรียกว่าเครื่องฟอกไตเทียมเป็นไตจำลองเรานั่นแหละแล้วต้องดูดเลือดออกไปเอาของเสียออกดึงน้ำออกเพราะคนที่ฟอกไตแล้วไตมันก็คือไม่ทำงานน้ำจะคั่งในร่างกายคั่งที่เท้าบวมคั่งที่หน้าแข้งถ้ามาคั่งที่ปอดก็เกิดน้ำท่วมปอดได้ง่าย อาการของก่อนที่จะฟอกเนี่ยจะมีจุกคอกินอาหารไม่ลงกินแล้วอ้วกออกมีอาการบวมแล้วน้ำก็จะเริ่มคลั่งปัสสาวะก็จะเริ่มไม่ออกแล้วหมอก็จะเริ่มให้จำกัดน้ำหลังจากนั้นไตก็จะฝ่อลงฝ่อลงปัสสาวะไม่ออกจากที่เรากินน้ำได้ประมาณลิตรครึ่งก็เหลือลิตรเดียวบางคนเนี่ยฟอกไตแล้วไม่มีปัสสาวะกินน้ำได้เนี่ยวันหนึ่งแค่ประมาณ 200-300 ซีซีเองด้วยซ้ำเขาไม่มีโอกาสได้กินน้ำเยอะๆเหมือนกับคนที่ไตปกติแล้วเพราะว่าฉี่เขาไม่ได้แล้วครับฉี่ไม่ออกเลยแล้วที่เหลือฉี่มันจะคั่งในร่างกายก็ต้องรอวันไปฟอกไตใครที่ไม่ค่อยดื่มน้ำแชร์คลิปนี้ไปให้กับเพื่อนๆเราว่าเราอย่ากินน้ำน้อยนะอย่าทำตัวเหมือนคนที่ต้องฟอกไตเพราะเรายังสุขภาพดีอยู่สิ่งสำคัญคือคนที่เป็น SLE ภูมิแพ้แพ้ภูมิสะเก็ดเงินหรือว่าโรคพุ่มพวงต่างๆมันเกิดจากน้ำเข้าน้ำออกด้วยฉะนั้นยิ่งน้ำมันคั่งอยู่เราไม่ค่อยฉี่และกินน้ำน้อยด้วยโฟของระบบน้ำมันก็จะไม่ค่อยดีและพอของเสียเยอะภูมิคุ้มกันบกพร่องก็จะเป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิได้ง่ายหรือบางคนเนี่ยเป็น SLE ระบบของน้ำก็สำคัญระบบการกินอาหารก็สำคัญระบบอารมณ์ก็สำคัญดูคลิปนี้แล้วกินน้ำให้เพียงพอนะครับฝากดูแลสุขภาพด้วยแล้วใครอยากได้ความรู้มาดูไลฟ์สดได้เลยนะ